เอ่อ มันไม่ได้อยู่โรงนา แต่มันอยู่ข้างบนเหรอ แต่เห็นเพื่อนบอกว่ามาร์คอยู่ข้างบนนี่ มาร์คอยู่ข้างบน ใช่ ปะ เอ้า ผมเดินไปไม่ได้ เดินได้ เออ มันต้องดู อุ้ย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  มันต้องมาสืบวะ ผมไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค ไม่มี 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 เอาเว้ย เอาเว้ย ไหนดูดิ มีอะไรหรือเปล่า ประตูเสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าอันนี้ โอ้โห เพียบเลยถังขยะสายไฟ ดูก่อน
Huh, where's that cord going?
มันต่อไปถึงไหน อุปกรณ์ทำแผลครับ ทุย อุปกรณ์ อันนี้กล่องเทียนหยิบไม่ได้ อะไรดูดูได้อย่างเดียวครับ
I guess someone needed some first aid recently.
ด้านแผล มีคนเพิ่งได้ใช้ไปเอง ก็คือน่าจะเป็น อ่า มาร์กแหละดูทรง นี่ถังขยะ
Ugh, what is this stuff?
ของพวกนี้อะไรกันเนี่ย
Looks like a bunch of medical waste in here.
รู้สึก เป็นขยะจากการทำแผลเลยนะใส่น้ำเกลือ
V tube, saline. What would dairy farmers need with this kind of stuff?
ชาวไร่ จะใช้พวกนี้ไปทำอะไรกัน เออว่ะ มันเหมือนแบบ ทำมาหมาดๆเลยอะ ไปดูดิ โอ้ my god เลือด
Is that blood?
เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวมาร์คกูหายไปไหน
Where the hell is Mark?
มาร์คอยู่ไหนกันน่ะ
Brenda said he was up here resting.
หรือว่าเบนด้าบอกว่าเขานอนพักอยู่ เฮ้ย มาร์ค มึงโดน แล้วเหรอ
Farm books, cookbooks,
หนังสือทำอาหาร
nothing out of the ordinary here.
ไม่มี อะไรผิดปกติ อ่า มึงโดนแล้วมาร์ค
Where the hell is Mark? Thought Brenda said he was up here resting.
มาร์คอยู่ไหนอะ ฮัลโหล มาร์คหายครับทุกคน มาร์คอยู่ในห้องนี้เปล่า มาร์ค ทุกคนครับ มาร์คหาย หายตัวไปแล้ว อยากจะเนียนอยู่นะ อยากจะต่อไอ้สายนี้ด้วย
What the hell?
What เดี๋ยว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  มันมีห้องลับเปล่าวะ มันมีห้องลับเปล่า เฮ้ย หลัง อันนี้แปลกๆวะ ทำไมมัน ผมรู้สึกมันแปลกๆอ่ะ มัน เดี๋ยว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 ผมแปลกๆวะ ผมเข้าใจอยู่ได้นะ ผม ผมเข้าใจได้นะ มันเชื่อมต่อไปหลังเนี่ยครับ ขออนุญาต ผมรับผิดชอบเอง โอ้เชิต
What the hell?
อะไรอะ เฮ้ย มีอยู่ด้วยครับ
Huh, where's that cord going?
มันต่อสายไฟไปแล้วอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่สามารถเดินออกได้ด้วยนะ เอ่อ นั่นไงว่าแล้ว มันต้องเป็นห้องลับ คนที่นี่แม่งอย่างสุดเลย เสียงดังไหมเนี่ย ลี นักสืบเอกชน นักสืบเอกชน ยังไง โอลีเชด ฟาก
Mark,
เกิดบ้าอะไรขึ้น
the hell happened?
โอ้เดี๋ยว เพื่อน
Hell happened to your legs, man?
ขานายหายไปไหน
Don't
อย่ากิน
eat
มื้อเย็น
dinner.
ลี่ หัวฟาดพื้นอยู่แล้วเปล่า มื้อเย็นอยู่บนพร้อมแล้วนะ โอ้เดี๋ยว
Clementine.
คิมันไทชิบหายแล้วไง ห้ามให้คิมันไทกินมื้อเด็ดขาดเออเดี๋ยวอย่า อย่าทุกคน จุ กินไม่ได้ อย่า
Clementine, no!
อย่า
Lee, Jesus, man.
ลีให้ตายเถอะพวกไปเจออะไรมา
Oh, sit your ass down, Lee.
นั่งลง ลี
This lady has made you a meal.
ผู้หญิงคนนี้ทำอาหารให้แกนะ
Yeah, Lee, what's gotten into you?
ใช่แล้ว นายเป็นอะไร
They could use some goddamn manners.
อื ม
It didn't have to be this way.
You're eating human meat!
That's crazy.
คุณกินเนื้อคนอยู่นะ
You're scaring the kids, Lee.
ตลกละ นาย เอ่อคุณเลือก
Lee, what the hell is wrong with you?
ที่จะพูดตรงๆ คุณเป็นบ้าอะไรอ่ะ
Don't indulge him, Lily. There's always something with this guy.
นายไม่ต้องสับเอ้ยนายไม่ต้องสนมันหรอก ไอ้หมอเนี่ย
Mom, I was eating that.
เดี๋ยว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 
What is going on?
Everything could have turned out okay.
ทุกอย่างโอเคกับพวกคุณแล้ว แท้ๆ
He would have died anyway.
มันยังไงก็ตายอยู่แล้ว
We gotta think about living.
เราต้องกิน เพื่อเอาชีวิตรอด
Settle down, honey.
ใจเย็นลูก รักเอ้ยมึงบอกเอง
Growing up in rural Georgia, you're taught not to waste.
อันนี้มึงยอมรับตัวเองละ
It's how I was raised and how I raised my boys.
ฉันถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น
Now you got monsters roaming around that do nothing but eat people.
และตอน นี้ พวกมันเดิน เพ่นพ่านไปทั่ว
And for what?
ไม่ทำอะไรเลยนอกจากกินคน
To continue to rot till they eat some more.
แล้วเพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่จะได้ กิน
We think we can put that meat to better.
โรคจิต ปล่อยพวกเราไป เถอะ
Oh, I'm gonna puke.
You're all sick. Sick in the head.
พวกแกแม่งป่วยไอ้โรคจิตกันไปหมดแล้วเนี่ย
That's not a very nice thing to imply.
ลีนั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรพูดนะ
Andy is right. We go after folks who were gonna die anyways,
แอน ดี้พูดถูก เราเลยตามหาคนที่ไม่ รอดแล้ว
one way or another.
และไม่มีหนทาง
Like y'all.
เหมือนพวกคุณนั่นแหละ
Clementine,
พี่มันได้วิ่งก่อน
Nobody's going anywhere.
ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น ไอ้เชี่ยเอ้ ย
We got lots of use for y'all right here.
แก แม่ง มี ประโยชน์เยอะเลยว่ะ
What the fuck? The fucking what?
อะไรวะเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Put your guns down! We're walking out of
วางปืน ลง
You don't go near my fucking family.
here! Mommy, I don't want to die.
หนูไม่อยากตาย
Mommy, what did I eat?
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มึงไม่ให้กูอ่านก่อนเหรอ
Let go of her, you son of a bitch!
ไปเถอะไส้สารเลวอย่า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 อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปั่นไฟผมปิดนี่ ใช่ไหม เครื่องปั่นไฟผมปิด
Please.
ได้โปรด ใครก็ได้
Come on!
คลิปโอ้เออผมทำอะไรผิดปะวะ
Open the goddamn door!
เลือกไหนแม่งก็เหมือนกันน่ะ
You can't keep us in here!
เลือกไหนแม่งก็แม่งแม่งต้องบอกอยู่ดีอะยังไงต้องรู้
Open up! I will tear you fuckers
อะ
Will you stop that banging?
apart with my bare hands!
We gotta find another way out of here.
อ๋อ
You sick fucking bastard!
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นอะ
Open this door, god damn it!
โอ้ยคิมนายยังอยู่นะ
I will knock the goddamn door down!
กูบอกให้เปิดไง กูจะพัง ประตูไหมนะ
Stop! It, it was a person. They tried to make us eat a person.
มันคือเนื้อ คน พวกเขาพยายามให้เรากิน เนื้อคนแต่หนูไม่ได้กิน
But you didn't do it.
No.
ใช่ไหมไม่ค่ะ
The rest of us did, God damn it!
พวกเรา เหลือกัน
If you hadn't dragged your feet!
เหลือกินกันหมดนี่แหละ
Come on, Dad. Now's not the time.
เอาสิพ่อ
You okay, Clementine?
เป็นอะไรหรือเปล่าคิมันไทย
They, they didn't hurt you, did they?
พวกมันไม่ได้ทำร้ายหนูใช่ไหม
Open up!
เปิดสิวะ
Those psychos have my family.
ลีไอ้ โรคจิตเนี่ยน่ะมันเอาตัวเอ้ย
We're stuck in a damn meat locker.
เอาตัวครอบครัวฉันไป
We gotta get the fuck out of here.
This goddamn thumb sucker was the one who brought us here!
อ๋อ ก็ไอเด็กอมมือนี่
Will you all just shut the fuck up?
ไง พวกแกหุบปากได้ไหมวะ
I'm scared.
Don't be.
หนูกลัว ค่ะ
It's gonna be okay.
ไม่ต้องกลัว ทุก อย่างก็โอเค
I'm gonna find us a way out of here.
จะหาทางออกไปจากที่นี่เอง
You're, you're worse than the walking
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันเป็นอะไรกันมอง
Dead.
ใจเย็นก่อนมึงอะมึงต้องใจเย็นๆก่อน
Come on, Larry.
ไม่เอาหน้า แลลี่
Do you really want to attract their attention?
อย่าให้พวกมันมาหาพวกเราจริงเห
Yeah,
รอใช่
I want to attract their attention
ฉัน อยาก
so I can fucking kill them!
เอ่อล่อมันมา
Guess your new girlfriend wasn't all she was cracked up to be.
มันล่อเรามา เพื่อที่จะกินเรา ดู เหมือนแฟนใหม่
What the hell is your problem?
แกนะแก หาเรื่องฉันเหรอ
You refused to give me my day's rations
ตอนที่แกอยู่โรงแรม
back at the motor lodge,
แก ไม่ยอมให้เสบียง ฉัน
and you went out of your way to be an asshole to me today.
และแกก็เอ่อออกนอกบ้าน
You must really hate me.
แกคงเกลียดฉันมากสินะ ก็มึงต่อยกูอะ
But guess what? You're stuck with me.
แต่รู้ อะไรไหม
I plan to be around long after you're gone.
แกหนีฉัน ไม่พ้นหรอก ฉันคิด ว่า จะอยู่กันอีกยาวเลยแหละ
And if
จากที่แกตายไป
turn, I'll be the one to put the axe through your skull.
Dad!
No,
ไม่มีค่าให้เกียรติ
you're not worth the energy to hate.
อืม
Don't forget,
เสียแรงเปล่า
I know who you really are.
อย่าลืมล่ะ รู้ฉันรู้ว่านายเป็นใคร
Settle down!
I'll, I'll rip your goddamn heads off and make you swallow them.
<coughs> ก็รู้อยู่หรอก เอ้ยนี่กินไปแล้วเห รอ
Your dad's not making things any easier for us.
พ่อเธอ ทำให้พวกเราลำบากนะ
Open the fucking door!
เปิดประตูสิวะพ่อขาหยุดเถอะ
Stop!
God damn it!
ไอ้บ้าเอ้ย
Show yourself.
ตัวเครื่องดูดปรับอากาศก่อน
Hmm.
I'll, I'll break that damn door down!
เราจะพัง หน้าต่างเอง
Dad, you can't get...
พ่อหยุด นั่นไง มึงโดนอีกแล้ว
Easy.
แต่เย็น
Dad?
พ่อ เฮ้ย ไปเลยเหรอ
No.
ไม่
Dad, come on!
พ่อลุกขึ้นมา
Dad!
พ่อ
Oh, God, he stopped breathing.
เขาไม่หายใจ แล้ว
I think he's had a heart attack.
Shit.
ใจก็จะวาย ชิบ หายแล้ว
He's not dead! Somebody help me!
เขายังไม่ตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย เชี่ย
If he's dead,
He's not dead!
เขายังไม่ตาย
you know what has to happen.
นายรู้ไหมต้องทำยังไงหลี
Think about it. You saw that poor bastard at the motel?
ลองนึกดูสิ เห็นตัวที่โรงแรมไหมอะ
How fast he turned?
What are you saying?
กลายร่าง
Lily, I'm sorry. I truly, truly am.
ลิลลี่ ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆแต่ในอีกไม่กี่
But in a few minutes, we're gonna be stuck in a locked room with a six foot four, three hundred pound, seriously pissed off dead guy.
นาที เราจะอยู่ใน ห้องที่ ถูกล็อกกับศพเจ้าอารมณ์สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ
Fuck you!
ห้า
We can bring him back!
หุบปาก
Lee!
ลี
We'll mourn him later, but right now we have to keep him from coming back.
ช่วยเถอะ ไว้ ค่อยเศร้าทีหลังแต่ตอนนี้เราต้องออกไปจากที่
No!
นี่ก่อน
God damn it, Kenny! He's not dead!
ไม่ตายเคนนี่ เขายังไม่ตาย เอ่อ จะฆ่าไม่ได้ ทั้งยังไม่ตายอยู่ ลิลลี่
Look, we're running out of time.
ฟังนะเราเหลือเวลาอีกไม่มาก
If you don't want to deal with this, I will.
ถ้านายไม่อยากตายก็
Look, Kenny, back at the drugstore when we all thought Duck was bitten, I gave him the benefit of the doubt.
หาอะไรเคนนี่ ทำร้าน ยาที่ร้านยาตอนนี้น่าจะ อยู่กับดัก
Maybe we should do the same now.
ดักถูกกัดฉันไม่แต่
That was different. Duck wasn't bitten.
ผมอ่านไม่ทันไอ้เชี่ยมันเร็วเกิน
Come on, we know this guy's not gonna make it.
คนละกรณี กัน ตอนนั้นไม่ได้โดนกัด
Remember what Ben said. Gotta destroy the brain.
จำที่เบนพูดได้ไหม เราต้องทำลาย สมอง
Come on, Lee. You can't be in the middle on this one.
ถึงจะตาย ได้
You gotta have my back this time.
นายเป็นกลางไม่ได้นะ ครั้งนี้เรา ต้องลงมือ
God damn it, Lee, I need you!
ไม่เอาสิลี
Please help me!
นายต้อง นายต้องช่วยนะ
Come on, Dad.
ชิบ หายแล้ว
Come on.
ช่วยลิลลี่
Wake up. Wake up!
ช่วยเคน เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ่อ คือที่ผมอ่านไม่ทันน่ะ แต่ตามจริงผมตีความออกเว้ย <coughs> คือเพราะว่า เอ่อ เหมือนเคนนี่อ่ะ เขาบอกว่า จำได้ไหมครับที่รับไอ้เด็กสองคนนั้นเข้ามาในค่ายอ่ะ แล้วอีกคนนึงอ่ะ ที่ถึงจะไม่ได้โดนกัด แต่แค่โดนยิงปืนลั่นใส่เฉยๆ แต่ว่า เอ่อ ลุกขึ้นมากลายเป็นซอมบี้ได้ ก็เท่ากับว่าทุกคนน่ะติดเชื้อกันหมดแล้วเว้ย ถึงจะไม่มีโดนกัดก็จริง แต่ เอ่อ แต่ถ้าเกิดตายไปอ่ะ ถึงตัวเราตายไปปั๊บ เชื้อมันจะทำงานทันทีเลยเว้ย แต่อันนี้หัวใจวาย คือมันคนละกรณีกันจริงๆครับ มันคนละกรณี คือถ้าช่วยไอ้แลลี่เนี่ย ถ้าช่วยไอ้แลลี่เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ใช่หมอ แถมเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราต้องทำยังไง แต่ถ้าเกิดว่ากลับกันเราไปช่วยเคนนี่ เออ เราไปช่วยเคนนี่ เคนนี่บอกให้ฆ่าไอ้หมอนั่นน่ะ เอ้ย เคนนี่บอกว่าให้ไปหาทางออกให้เร็วที่สุด ที่ที่จะออกจากที่นี่ มันก็เป็นแผนที่ work แต่ถ้าไปช่วยคนที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็จะกินเวลาเราไปมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยได้หรือเปล่า ในกรณีที่เราช่วยไม่ได้นี่ก็คือชิบหาย แต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยได้ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี ดังนั้น เออเราที่จะตัดสินใจไปหาทางออก มันก็โอเคกว่าป่าวะ ผมไม่แน่อาจจะส่วนตัวนะ แต่แบบ ความเป็นไปได้อะ เออ ความเป็นไปได้ของสมาชิกทั้งหมดอะ คือเราจะมายอมเสียเวลากับคนคนเดียว โดยทั้งตี้ที่มันก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะ
Come on!
You're right, Kenny. Let's get this over with.
You fucking monsters! Both of you! I don't want to see!
I'm sorry, Lily.
No, no, no!
It's the only way.
<laughs> Get off me!
คือต้องฆ่าจริงๆใช่ไหม
Don't do this! No! No, no, no!
คือต้องฆ่าจริงๆใช่ไหม
Let go of me!
โอ้โห มันย้ำให้ผมด้วยว่ะ
No! Please! No! No!
God help us.
ผมเลือกถูกไหมอะ
I'm sorry. I know it.
Don't you fucking touch me!
อย่ามาแตะกูนะ
Clementine.
คิมันไทย
Clem. You okay?
โอเคไหม
Why, Lee? Lily said he wasn't dead.
ทำไมนะลี ลิลลี่บอกว่าเขายังไม่ตาย เราเรียกไม่ได้เขาตายแล้ว
I'm sorry.
ใช่ครับ ผม เสี่ยงไม่ได้อยู่ดี
Couldn't take that chance. You understand why we had to do this, Clementine.
หนูเข้าใจใช่ไหมว่าเราต้องทำแบบ
So he won't turn into one of those monsters?
นี้ เขาจะได้ไม่กลายร่างใช่ไหม
That's right.
ใช่ครับ
I know, I know. But you gotta be strong right now.
ฉันรู้ว่าหนูต้องเข้ม แข็งเอาไว้นะ
I need you to be strong.
ฉันอยากให้หนู เข้มแข็ง
Think about something else, something
ลองนึกถึงอะไรที่มีหวังสิ
hopeful.
Like what?
อย่างเช่นอะไร เอ่อ
How about your walkie-talkie?
วิธีสื่อสารของหนู ไง
Those pretend talks with your mom and dad,
เราทำเป็น คุยกับพ่อแม่
don't those make you feel better?
ได้ มันช่วยให้หนูรู้ใช่ไหม
Sometimes.
บาง ครั้ง
We're gonna get out, right?
เราจะออกไปจากที่นี่ ได้ใช่ไหมคะ
You found a way out?
เจอทางออกหรือยัง
I'm working on it.
จะพยายาม คือผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยยังไงอ่ะ แลรี่มันก็หัวใจวายอ่ะ เพราะว่ามันไม่มียาใช่ไหม คือคราวที่แล้วที่อยู่ในร้านยาที่แลรี่มันเป็นอาการเหมือนอันเนี้ย เพราะว่าแล้วมันหายเพราะว่าเรามียาช่วยไง แต่ตอนเนี้ยคือเราไม่มี งั้นแลรี่มันก็เลยใจวาย ตุย แล้วทฤษฎีของไอเด็กสองคนนั้นก็บอกว่าถ้าคุณตุยไปแล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้ ผมก็เลยเสี่ยงไม่ได้ที่จะ เสี่ยงไม่ได้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเสี่ยงไม่ได้ที่จะปล่อยให้ศพมันนอนอยู่ตรงเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันตายหรือยังด้วยไง ผมไม่ใช่หมอนะ
You think maybe we were too hasty?
พวกเราใจร้อนกัน
Only one important thing right now.
ใจร้อนกันเกินไปเปล่า
Getting the fuck out of here.
สิ่งเดียวที่ สำคัญคือออกไป จากที่นี่ให้ได้
We did what we had to.
เราเราต้องทำ เอ่อมีแค่นายกับฉันครอบครัวนายล่ะ
Katjaa and Duck.
What about 'em?
ทำไมเหรอ
You don't think the Saint John's?
นายไม่คิดว่าครอบครัวนายจะ
No! They, they need Katjaa, remember?
ไม่ไม่ ไม่ไม่
She's the whole reason they brought us here.
พวกเขาต้ องการกัจจาจำได้หรือเปล่า
Sure.
ใช่
And Duck is valuable as a bargaining chip.
และดัง เก็บไว้ต่อรองได้
We gotta get to them.
หมายความว่าไงวะ
Get away.
ไปให้พ้น
I just need to...
I told you to get the fuck away!
บอกให้ไสหัวไปไง เขาก็โกรธแหละ ที่ไปฆ่าพ่อเขา เขาก็โกรธแหละเออ
Lily, I'm, I'm sorry.
Don't talk to me, Lee.
ไม่ต้อง เลยลี
Don't fucking talk to me.
ไม่ต้องมาคุยกับฉัน
You've got to pull yourself together, Lily.
เธอต้องตั้ง สติก่อนนะลิลลี่
Why? For your sake?
ทำไมล่ะ เพื่อน นายจะได้รู้สึกดีขึ้นกับสิ่งที่ทำลงไปเหรอ
So you can feel better about... about what you did?
For your own sake.
Right.
เพื่อตัวของเธอเองด้วย
Because you fucking care so much about me.
เหมือนกันมา ใส่ใจฉันมากแหละ ก็ผมเปล่านะ อืม แต่แค่แบบส่วนรวมอะผมคิดถึงส่วนรวมมากกว่าเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย
There ought to be an air duct behind this unit.
ฉันคิดว่าน่าจะมีช่อง
Maybe big enough for one of us to fit through.
สำหรับระบายอากาศนะ เรา จะทะลุออกไปได้
I don't know, Lee. Seems like a long shot.
ไม่รู้สิ ลีดูเหมือนยากนะ
Does the air conditioner come off?
จะเอาเครื่องปรับอากาศออกได้ไหมอะ
Think I could take it off if I had something to remove the screws.
ฉันว่าน่าจะถอดมัน ได้
The multi-tool.
เครื่องมืออเนกประสงค์ไง
Of course they took it. Shit.
แง่อยู่แล้วแหละ
Maybe there's something else we could use.
มันก็ ต้องเอาไปอยู่แล้ว
I've got a rock.
น่าจะมีพอ มี ของที่อยู่นี่บ้าง
Ah, rock won't help.
หินมันน่าช่วยได้นะ แต่เหรียญน่าจะได้อยู่หนูมีเหรียญหรือเปล่า
Trick. Do you have a coin?
Uh-uh.
ไม่ค่ะ อืม โอ้โห มันเป็นอย่างนี้อะดิ เหรียญไขได้เหรอ เอ้ย นี่อะไรอะ
If we can remove these screws,
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้ครับ
the A C should come down easily.
ผมนึก ว่าเป็นไอ้นั่น เออ น่าจะได้อยู่มั้งเหรียญทั้งนั้นนะ ลองไปดูก่อน เหรียญได้ปะวะ เออ เหรียญได้ไหม ไม่น่าได้ปะ มีใครมีเหรียญหรือเปล่า มีเหรียญไหมเพื่อน อืม
If the duct behind the air conditioner is big enough, we might have found our way out of here.
ตู้แอร์น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด มันใหญ่พอเรื่องเราจะไปหาทางออกได้
Yeah?
Need something to loosen the screws.
แต่ ฉันต้องหาอะไรมาไข
I got nothing.
รูออก
Shit.
ไม่มีเลยบ้าเอ้ย
Hang tight. Maybe I can scrounge something.
แป๊บนึงนะฉันจะไปหาของสักหน่อย คิมไทยบอกไม่มีครับ ไอ้หมอนี่มันเดินแบบกลับไปกลับมา หมายความว่าน่าจะมีของที่อยู่แถวๆมีเหรียญตกปะวะ ศพมองไม่ได้ อะไรก็มองไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เอ่อ มองดูแลลี่คุยกับลิลลี่ มอง
I know it was necessary.
คิมไทยดูกลัวๆนะ ครับ อันนี้
I just wish Claire didn't have to witness shit like this.
ฉันรู้ว่ามันจำเป็น แต่ไม่ อยากให้
I worry what it's gonna do to her.
เคมเป็นอะไร เป็นห่วงสภาพจิต อ๋อ เอ้ยผมก็ลืมคิดถึงเรื่องสุขภาพจิตเลยเว้ย
Why can't you just leave me alone?
I'm sorry, Lily.
ฉันขอโทษลิลลี่ ก็แค่อยากจะมา ขอดูว่ามีเหรียญหรือเปล่า
But if we're gonna get out of here, we need your help.
แล้วต้องให้เธอช่วย แลลี่ก็ด้วย
And Larry's. I think I may have found a way out of here,
ฉันว่าจะเจอทางออกแต่ฉันต้องหา
but I need something to remove the screws on the air conditioner.
หาอะไรมาไขรูมัน ออกเครื่องปรับ
If you had something I could use as a screwdriver or
อากาศ เธอมีไขควงบ้างหรือเปล่าหรือเหรียญอะไรแบบ
coin or something.
No.
นั้น ไม่มี
What about
แล้วเขาล่ะ
him?
ฟังนะ
Look, I know this is a terrible time for it, but uh, back at the motor inn,
ฉันรู้ว่าเวลานี้ ไม่เหมาะแต่ ตอนนี้ที่อยู่โรงแรม
Larry,
เออมันบอกว่ามันมีเศษเหรียญ
Larry mentioned something about keeping coins in his pockets.
อยู่นี่หว่า
In other words, my father's more useful to you dead than alive.
พูดอีกอย่างเขามีประโยชน์ มากกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
If he was alive and had the key to getting us out of here, do you think he'd keep it to himself?
ถึงจะมีชีวิต อยู่แล้วก็มี กุญแจ พาเราหนีออกไปได้
What do you want? My blessing to loot his corpse?
จะต้องการอะไรล่ะ จะให้
Your
สวดศพเหรอ
permission.
คำอนุญาต
Do what you have to do.
ทำอะไรก็ทำไป
Oh, boy.
โอ้เวรเน่
Any idea which pocket he keeps his change in?
พอรู้ไหม ว่าจะเก็บเศษ เหรียญไว้ไหน ก็ต้องในกระเป๋าปะ
Fucking vulture.
ไอ้โจรปล้นศพ ไม่ได้ปล้นโว้ย จะเอาเหรียญไปทำอะไรวะ
Huh, he still carried his wallet.
เนี่ยไอ้จังหวะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่ฆ่าแต่ว่าศพมันยังอยู่อะหรือสภาพดีอะแล้วจังหวะอย่างเงี้ยเรามาค้นตัวแล้วมันฟื้นขึ้นมา ตายแน่นอน
A ring?
My mother's.
เอ อ
Don't worry, I'm not taking it.
นี่นี่แหวนนี่หว่าไม่เอาไปหรอก
Here we go.
เจอแล้ว
Two quarters and a dime.
เอาไปแค่อันเดียวก็ได้มั้ง คิดว่า คงไม่น่าใช่เยอะอันนี้ วันนี้ดู
Just gotta remove these screws and get this unit off.
นะครับ มีหรือ เปล่า เหลือไขควง อ่า เราไม่มีไขควงที่นี่ไม่มีไขควงดูหมดแล้วครับ เหรียญใช้ได้ไหม เอ้ยได้เฉย หูเหรียญ บ้านเราทำอย่างนี้ได้ปะ อันนี้ผมไม่รู้นะ
You got it?
ได้ยัง
Yeah, one more should do it.
ได้แล้ว อีกอันน่าจะได้ เออ
If we can remove these screws,
บ้านเราทำอย่างนี้ได้ปะ
the A C should come down easy.
<laughs> ใครเคยลองมั่งอ่ะ เออ มา เอาอีกรอบ แบม แบม หมดครับ อันนี้ โอ้โห อันนั้นฝุ่นใช่ปะ
Well, there's our way out, Lee.
ฉุนขึ้นมาเลย ไอ้บ้าเอ้ย อืม มันแคบเกินไป ไม่รู้จะพาไปที่ไหน
Clementine can fit through.
คิดไม่ทันให้เข้าไปได้
Looks like it'll probably lead right into that back room.
ดูเหมือนจะพาไปที่ห้องเก็บของอะไรนั่นนะ เฮ้ยจะให้คิมมันถ่ายสายเดี่ยวเหรอ หนูไม่ทำแบบนั้นก็ได้ คิดว่าทำได้ไหมต้องถาม ก่อน
Think you can do this?
I'm scared.
หนูกลัว
It's okay to be scared.
กลัวได้ไม่เป็นไรหรอก
We need you, Clementine.
เราต้องการเธอนะ
Okay.
ได้ค่ะ ดีหรอ มันไม่มีให้เราเลือกนะว่าจะส่งคีมันไทยไปหรือไม่ไป
You're gonna be fine.
What do I do when I get out?
See if you can get to the other side of that door and open it.
ลองหา ทางไปอีกฝั่งหนึ่งของประตู ที่มันเปิดได้ อ๋อให้คนเป็นไทย เป็นไรบ้างวะ เป็นไรบ้างวะ อย่านะ อย่านะ ขอร้อง ผมขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง ใครตายก็ได้ แต่ไม่ใช่คีมันไทย ใครตายก็ได้ แต่ไม่ใช่คีมันไทย โอ้
Are you okay?
โอ้เก่ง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 น้องเก่งจัด
See.
No,
ยังเก่งเลย
there's a man outside.
ยังเก่งเลยอัน
Lily,
นี้
we gotta go.
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับฉัน
Lee, I can see him.
ดี ฉัน มอง
It's not safe in here.
For God's sake, Lee.
ให้ตายสิ ฉันไม่มีเวลาให้บอกลาเลยเหรอ
Didn't even get to say goodbye.
Get in here. Got an idea.
มานี่เร็ว ฉันมีแผน ไอ้หมอนั่นมันจะไม่สนอะไรเลยวะ
Stay here. Take care of Lily, okay?
ดูดูดูแลอะไรนี่นะ
I will.
คือยังไงก็ต้องมากับเราอะครับ ลิลลี่อะ มันไม่มีทางเลือก แต่ไอ้ลงนานะผมสงสัย Walker อยู่แน่ ชัวร์ โอ้ my god damn it ก็คือไม่มีอาหารกินแล้ว กินศพแม่งเลยละกัน
I told you there was something up with this room. It's a goddamn human slaughterhouse.
Oh my god ฉันบอกแล้วว่าที่นี่มันแปลกๆ ชิบหายแล้วไง มันแปลกๆ แล้วจะเป็นยังไงกับตอนต่อไปกับ ครอบครัวที่ไม่มีอะไรจะกิน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วค่อยมาลุยกันใหม่ใน part หน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ